บทที่ สามสิบเจ็ด ความเป็นหนึ่งเดียว ผู้คนในสังคมของเรามีความรู้สึกว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณอาจจะต้องพยายามทำความเข้าใจสักหน่อยนะ เพราะคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเรานั้นกินความหมายที่กว้างมาก ซึ่งผิดกับความเข้าใจที่สังคมของคุณมี เช่น การที่คุณเป็นคนประเทศเดียวกัน คุณก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่คุณก็ยังแบ่งแยกประเทศกับคนอื่น ดังนั้นความเป็นหนึ่งเดียวของคุณจึงยังอยู่บนแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกอยู่ดี เธออธิบาย ความเป็นหนึ่งเดียวของพวกเราคือ ทุกๆคนบนโลกเป็นเหมือนญาติพี่น้อง เป็นเหมือนพ่อแม่ เป็นเหมือนลูกหลาน ความรู้สึกตรงนี้จะดำรงอยู่ในใจของพวกเราตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะแบ่งปันทุกสิ่งที่เรามีให้กับญาติพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นลูก น่าจะรู้สึกได้ง่ายกว่าสำหรับคุณ ถ้าคุณป้อนข้าวให้ลูก คงไม่มีพ่อแม่คนไหนถามว่าที่ฉันป้อนข้าวให้ลูกเนี่ย ฉันจะได้อะไรตอบแทน หรือถามว่าถ้าวันไหนฉันไม่ป้อนจะเกิดอะไรขึ้น และถ้าวันไหนเขาไม่ทำ นั่นก็เพราะเขามีเหตุผลบางอย่างที่ดีกว่า เธอตอบ ความรัก เธอพูดพร้อมกับหันมาหาผม ฉันพยายามหาคำที่จะบอกความหมายของสิ่งนี้ให้ใกล้เคียงที่สุด ฉันไม่รู้ว่าคนบนดาวโลกของคุณได้นิยามคำคำนี้ว่าอย่างไร แต่เท่าที่ฉันรู้สึกนะ คำว่าความรักที่พวกคุณใช้กัน ก็ยังมีความหมายไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่ฉันกำลังพยายามจะบอกกับคุณ คำว่าความรักกับคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน สำหรับพวกเรามันคือคำคำเดียวกัน ที่จริงไม่มีคำว่าความรักสำหรับพวกเราด้วยซ้ำ แต่สำหรับสังคมของคุณซึ่งมีการคิดพื้นฐานเรื่องการแบ่งแยก สิ่งที่แสดงออกมาเป็นความรักจากพื้นฐานความคิดนี้ จึงไม่ตรงกับความเป็นจริง พวกคุณก็เลยต้องบัญญัติคำขึ้นมาใหม่ ที่พวกคุณเรียกมันว่าความรักนี่แหละ ดังนั้นความรักในความหมายของคุณกับความหมายของพวกเราจึงไม่เหมือนกันเลย คนบนโลกนี้ถนัดที่จะพูดจาวกวนนะครับ ผมพูดหยอกเธอเล่น เมื่อคุณเป็นความรักแล้ว คุณจะเข้าใจมันแบบที่ไม่ต้องให้ใครมาอธิบายเลย เธอทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ดูเหมือนจะมีความหมาย ผมรู้ว่าที่คุณพูดมานี้ต้องมีความหมายมากกว่าที่ผมเข้าใจแน่นอน แต่ผมก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ผมจะจำมันไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมพูด ขณะนี้ดวงอาทิตย์เริ่มตั้งฉากกับศีรษะของเราแล้ว ผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยและกระหายน้ำมาก โคฮารุ ผมขอไปหาน้ำดื่มสักหน่อยนะครับ ผมเรียกเธอให้หยุด ข้างหน้านี้จะมีจุดตัดกับลำธารค่ะ เดินลงไปจนสุดทางนี้ก็จะเจอพอดี เราค่อยพักกันตรงนั้นดีไหมคะ เธอแนะนำ ได้ครับ โชคดีที่ทางที่เหลือนี้เป็นทางลงเขา ผมจึงไม่ต้องออกแรงสักเท่าไหร่ แค่ค่อยๆประคองไม่ให้กลิ้งลงไปเท่านั้น พอเดินลงมาถึงจุดที่ต่ำสุด เราก็พบกับลำธารขนาดเล็กทันที เมื่อไปถึงผมจึงรีบก้มลงวักน้ำมาดื่มอย่างหิวกระหาย คุณนั่งพักที่นี่ก่อนนะคะ ฉันจะขอไปทำธุระส่วนตัวหน่อย ควารุพูดจบก็เดินเลาะลงไปตามลำธารด้านหนึ่ง ผมนั่งลงที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง โดยเอนพิงม้วนกระดาษที่แบกมา สายลมที่พัดเอื่อยๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้า ทำให้ผมเผลองีบหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ อยู่ๆก็รู้สึกว่ามีลมหายใจดังฟืดฟืดอยู่ใกล้ใบหน้า และเมื่อลืมตาขึ้นก็พบกับสิ่งที่ทำให้ผมตกใจสุดขีด สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมคือเสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ยืนคร่อมตัวผมอยู่ เฮ้ย เสือ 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 ผมตะโกนลั่นออกมาด้วยความตกใจ ตาผมเบิกโพลง ขนแขนและขนหัวตั้งชูชันเนื่องจากความกลัว ด้วยสัญชาตสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ผมจึงใช้มือและเท้าดันตัวเองให้ถอยหลังไปกับม้วนกระดาษแบบสุดตัว แต่ยิ่งถอยเจ้าเสือร้ายก็ยิ่งตามมา พร้อมทำเสียงคำรามในคอเป็นเสียงต่ำๆ